เรียนอะไรมาครับโต๊ด
พี อาร์ สี่ศูนย์หก
โอ้จะเป็นไงครับ
โอ้โหอีวงอีเวนต์อะไรไม่รู้อาจารย์ก็
เป็นไงบ้างครับแอน
ทำไม สั่งอยู่นั่นแหละ
ดี วิชาอะไรมันง่ายง่าย
จริงเหรอ
เลี้ยวแล้วเข้าใจนี่พูดเลย
มึง
อะไร
วันที่วันที่เท่าไหร่วะแปดเก้ามีงานเรื่องดีๆของพี่ผมไปกัน
ทำไม โอ้ยกูไม่ไป
ทำไม
กูติดงานโรงเรียนช่อย
มึงในงานนี้เขาจะมีนี่มานะพี่พี่ศิษย์เก่าอะไรมาเต็มเลยนะ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกู
อ้าวแต่มึงเรียนเหมือนเขานะ เรียนนิเทศเหมือนกันเราต้องไป
กูติด โอ้โหมึงจะไปทำอะไรกูติดงานก็ไปคนเดียวเท่านั้นอะ
รู้จักอาจารย์เติร์กหรือเปล่า
อาจารย์เติร์ก
นี่วิชาอาจารย์เติร์กนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่เราเพิ่งเรียนอะนะ
ใช่ พี อาร์ สี่ศูนย์หกเนี่ย
ว้ายละไว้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 
อาจารย์งานอาจารย์เติร์กเลยนะจ๊ะนี่บอกไว้ก่อน
ละไว้ละไว้
เราไว้อะไร
ก็ละไว้นั่นแหละไม่ต้องพูดถึง
ไปกันแปดถึงเก้าเรื่องดีของพี่ผม
ไม่ไป ไม่ไป กูติดงานจริงโต๊ด ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ติดงานละ
มึงไปกันแปดถึงเก้า
โอ้ยกูไม่ไปโต๊ดกูบอกมึงงานโรงเรียนช่อยมึงยูโน่ปะ
มึงแน่ใจนะมึงไม่ไป
กูแน่ใจ ถ้ามึงเห็นกูไปนะ
ทำไม
ถีบหน้ากูเลยถีบหน้ากูเลยถีบหน้ากูเลย
กลับมาเถิดวันวานวันวานผ่านพ้นไป กลับมาเถิดวันวานวันวานนานแสนไกลวันวานที่แสนไกล